สวรรค์ค่ะ เจียมจังหวัดอุบลราชธานี
เลาะ
ตรงนู้นแม่น้ำสองสี
เฮาบ่หาแต่ไปฮอดแม่น้ำสองสีเฮาเบิ่งนี่เดียว
วิวสวย
เป็นน้ำมูลตัวนี้จะเป็นน้ำโขง
เออ
เขาใหญ่แล้วเขาไปเองได้
วิวสวยมาก ตรงนั้นโรงแรม โรงแรมแม่น้ำวิวโขงเหรอ โรงแรมวิวโขง โรงแรมวิวโขง เราไปเช่าเรือนั่งเล่น ชมแม่น้ำโขง <laughs> เอ้ยนะแม่น้ำไหลแรงมากเลยเนอะมันไหลไปทางไหน ไหลทางโน้น
ไปลาวแม่
วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ หลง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 